มาได้อิหยังมาอีกแหละสบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย
ห่วยเลย อีหล่อ
จุ่มๆเฮ็ดปวกจุ่มๆจิหล่อ
ที่หล่อ เอาเป็ด
เออสิไปนำดอก
ไปก็ได้ไปเองก็ได้สองคนก็ได้
โอ้
อีหล่อจะโต
ไอ้มึงนะให้
เอาเงินได้จิหล่อมาฝาก
ไอ้ที่ไรเขาก็ไปที่เก่า
คิดว่าสิได้อยู่บ่คันไป
ได้อีก
จริงๆคันได้ก็ให้ไปอ่ะ
อืม ไปก็ได้ไปก็ได้
ไปอ่ะคันคันได้ ไข ดึง ดึงออกมา ดึงออก
ใครบุเป็นมาดิ
ตบเข้าไป เออแล้วหมุน
หมุนทางไหนบัดนี้ หมุนทางไหน
หมุนพังได้บ่ได้ก็หมุนกลับคืนหมุนกลับคืน
เราจะดึงกัน เอออยากตีนกันเลย ที่ใดบ่ใครกระเจดีบ่ กระเจน้อย
หมุนไป เออดึง
ดึงอันดึงแล้วบ่ได้
ดึงออก
ดึงแล้ว
ดึงกระแจนี่ออกบ่ได้บ่ นั่นโอ้
ก็ได้แหละ
ได้ ซื้อกระแจมาล็อกไว้แมวหมอยไปเขามา ไปโลดมาเนี่ย
กุญแจใหญ่เลยค่ะ
แจใหญ่มาล็อกบ่ได้ คอยหอยมาหันแหละ หอยดีๆ เออไป ล็อกไว้กลางคืนเพราะว่าหยัง เดี๋ยวคนมาลักเปิด เพราะว่าทางตัวนี้เนี่ยเขาปิดเลยได้นี่เขาปิดแล้ว ปิดเพราะว่าหยังงัวมันหมุนมันหมุนออกไปกินเขาเขาเจ้าแล้ว เราก็เลยแบบว่า เราก็เลยสั่งให้เขาปิดซะเพราะว่าหยัง อยู่ใกล้เพราะว่าเดี๋ยวเขาเพราะว่าบ่เบิ่งให้ เราก็เลยว่าปิดซะพอพ่อพุ่นแหละยามแก่เขา ยามแก่เขา เขาพรเขามัดพุ่นแหละเขาเจ้าจังสิเปิด ก็คือรถรถมอเตอร์ไซค์ก็เที่ยวอยู่เที่ยวอยู่เส้นพุ่น เราก็เที่ยวปกติเพราะว่าตรงนี้ ก็คือถ้าคนอื่นมาเราก็บ่ให้เขาแล้วเพิ่นได้มันสิเรื่องคือมันหลวงของเราก็คือเราล็อกไว้แล้วจบโลด นี่มันเป็น สถานที่ บุคคลพี่น้อง แบบว่า บ่อยากให้ไผเข้ามานะ
อ้อนขึ้นมาเลยเด้อไก่มันขึ้นไปจอด
ยายเอาหยังให้ นี่หมัก ฟักทองกับ หมักผักใส่แกงไก่ ประตูหัวกัน กลางคืนก็ย้านแต่คนเข้าพี่น้องเอ้ย จักหยังหมาเห่ากันสนั่นกลางคืน ล็อกไว้ เขาเจ้าใส่เบ็ดกบ โธ่ใส่เบ็ดกบทางนั้น ฮะ วันพฤหัส วันพฤหัสพู้นละ น้ำก็แห้งพี่น้องข้าวก็แห้ง น้ำหนองก็บกลงวาบๆ ข้าวก็แห้งเพราะข้าว เกลือปลายามแลงพี่น้องปลาก็ยังบ่ทันใหญ่ดอกใหญ่กว่าปลาซิวหน่อยหนึ่ง แซวๆอยู่ น้ำก็เริ่มอยากเปลี่ยนแหน่ ดินก็แห้งโอ้ย มานบ่เมื่อคืนนี่นะ เออ เบ็ดกบครับ โอ้ ไปเอาเป็ด บ่แพทย์เอ้ยได้มาแล้วเด้อเป็ดนี่เด้อคุณ <laughs> เจ้าขาเจ้าปีกสองคนอู้ มา ไปได้อยู่ซ้าย ไปลงไปเอา ผู้เจ้าของเขาวัด เจ้าของเขาวัดได้ได้สะ มาเลย
มันลงน้ำเท่าไรเถื่อเอาเมื่อเมื่อเมื่อ พากันแกะก้อนหินใส่เถอะ
เขา
จ้าไปก่อนกันนะ
เอาไปไว้ใช้บัดนี่
โอ้ย
ไปค้างที่ซุ่มไว้เด้อ ไปหาแนวเต็งไว้
มันโพมันโพเป็ดตัวนี้น้ำเป็นสิบโล
ก็คือเมียมันอันเมียมันไข่เบิดพี่น้อง แล้วมันก็เมื่อหาผู้สาวทางพุ่นอีก คณะฮู้แล้วนี่ฮะก็บ่ซื้อมันมาซ้ำกะยามันเถาะเพราะว่าเป็ดน้อยเฮาหลายเฮาก็สิเอาเป็ดน้อยเฮาไว้เฮ็ด
อืม
เป็นเป็ดอันนั้น
เป็ดผูซ้ำ
เออเอาก้อนบล็อกมา เต็งเอาไว้
อืม
เอออยู่นี่แหละ
เปียกอันย่อเลย
อืม
มาเดี๋ยวมันล ไปขับซื้อคุมาคุมาคุมาไอ้ฉัน
ไปล้างตีก็ไปไปล้างตี
ไอ้ฉันหวังคุกคุก
เรื่องผู้มันจะแม่ง
อืม ไปหามน้ำปะ คำเลย
เสือกกันเด้อ
ไปล้างตีก่อน
ล้างตีนก่อน
เดี๋ยวล้างตีก่อนจังไป
ดีโด นี่ก็จอมหูพี่น้องไปใส่กับไปนำ
ยังลงไปก่อนมาลงดีกว่าคือหน้าเก่า
นี่คือที่เลี้ยงมานี่หมอนี่นิสัยดีที่สุด บ่ได้คบมาน้อย เสียสละให้อีหยังก็เสียสละให้ ปีโป้เบิด ไปใช้ไปนำนี่บ่ได้ยอมมาได้คันไป คนบ่มาก็นอนเผา บ่มานดอกค่ะว่าไปนำซื่อๆ
หลายมันต้องเป็นโตเป็ด
เฮ้ย อาดื้อแล้ววะเฮ้ย
สวัสดีครับ ตื่นแล้วครับ
ไม่เอาเมื่อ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 จะยังไม่ยอม ยังขุบแล้วคือเก่า
อืม
เป็ดผูตัวนี้
อืมสิต้มมากินตอนเกี่ยวข้าวพู้นแหละ
<laughs> อยากเมื่ออะไร
สิลาบ
ตอนเกี่ยวเขานี่ไปอยู่ด้า
อืมสิลาบกินล่ะ อืม อืมพาเขาไปหาอาบน้ำบัดนี้
คำแล้ว
หาไปยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่นำ
กินข้าวกับอะไรเอ่ยวันนี้อ่ะเฮ้
คั่วจิโป่งพี่เนย
พี่ได้ได้จิปโปมาฝากประมาณเช้าป่ะ
อืมประมาณนั้น
ประมาณเช้าโตครับพอได้ขวกินแรง พอจะแกงเอาใหม่วันนี้ก็บ่ได้แกงสักมื้ออื่นซะก่อนได้พักขะแยะมาพี่น้องมื้ออื่นรับรองแซ่บแน่นอนตื่นมาสิไปหาหน่อไม้กับเด็กน้อยก่อน
สวัสดีครับผม บึ้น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 ขี่รถมา
อยู่เที่ยงหน้าเลยเลยพี่น้องเว้ย
อ้าว
เฮ้ เฮ้ ขี่รถขี่รถ บืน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 หัวเจ้ากระแจอีกได้ สตาร์ทเครื่อง
ไปเที่ยวเลย
สตาร์ทเครื่องเร็ว
ไปเที่ยวไปเที่ยว อืม เที่ยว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  อืม มากับมาห้ามก็ไปอาบน้ำปะอาบน้ำปะห้ามปะ
ไปอาบน้ำไป ค่ำละ
โอ้สุดที่เพิ่นเนาะ
สุดจะเป็นธรรมดาที่ไหนล่ะ อ่า
สุดงาม
ปีนี้มีน้องเนยมีหมู่ก็เลยน้องเนยบ่ได้ไปล่องทางใด <laughs> คันบ่มีหมู่มาอยู่นำนี่โอ้ยไปฮอบที่อยู่แล้ว
การครับ
บ่มีบ่มีบ่วงบ่มี โอ้ย
บ่มีป่วงบ่เลยบัด
บ่มี
สบายดีปะลุงงามๆ
สวัสดีป่าลุง
สบายดีปะลุง
ป่าลุ
ไปดิไปลงไป
ง
มีได้ฝูสุดงามๆอ่ะสบายดีคนนี้ก็ได้
ไปดิไปลง สวัสดีปะลุง
อ่าบ๊ายบายลูกบ่ลูก
สวัสดีปะลุง สวัสดีปะลุง
สวัสดีครับสบายด
พบกันตอนหน้าตอนค่ำๆ
ี อารมณ์ไม่ดีได้สงสัยหิวเลย
เบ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 
หิวข้าวแล้วเนี่ย
อืม
เบเบเบ
ผมหิวแล้วครับ
เฮากินยังเฮาน่ะ นี่ก็สิเป็นอาหารแลงพี่น้องขัวจิรอ น้องเนยเอามาฝาก กินกับแจ่ว ค่ำมืดแล้ว เสียงแซวๆบ่เหงาน้องเนยน้องนัชชามา อยู่นำพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่กับพ่อกับแม่ก็สิเหงา
เอาบ่พ่ออุ้มนี่เอาบ่
พอละ พอละ
อืม
พ่ออุ้มนี่
สวัสดีครับ ปู่เอ้ยเนยอยากอุ้มนะนะน้องนั่นก็ได้
พ่ออุ้มนี่ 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 พ่ออุ้มนี่
อือฮึ
พ่ออุ้มนี่ พ่ออุ้มนี่
ให้อุ้มอยู่บ่วะสิ
บ่ส่งได้หิวข้าวได้เนี่ย
อุ้มนี่จักบาทเลยอุ้มนี่
เออแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว ให้แม่เอาขาวมาป้อนก่อน
พ่อนี่อุ้มมือ ไอ้พ่ออุ้มนี่
น้องบ่อยู่แล้วไปติ้วขาวมาไป
เอามา
วันนี้อุ้มน้ำด้วย
พี่ข่าวก็ไปก็ยิ้มปุ้ยอยู่ได้เนี่ย
อืมกินข้าวลงไปนี่ก็
คนหิวข้าวเนาะ
ยิ้มปุ้ยปุ้ยเล
กินกิน
ย
โอ้ยเห็นก็ได้
กิน กินกิน
เด็กน้อยก็ตกเที่ยง
ตาราง
<laughs>
ตกเชียงหนึ่งไม่ได้ช็อต
ไปไหน
อ่ะขึ้นรถรถ ขึ้นรถเดี๋ยวแม่เอาขาวมาป้อน โอ้โหขึ้นรถรถขึ้นรถ หิวข้าวได้นี่หิวหน่อยหิวข้าว
อุ้มนี่ อุ้มนี่อุ้มนี่อุ้มนี่
โอ้
โอ้ยอยากนอนแล้วไว้บัดนี้
อุ้มน้องงามๆเนี่ย
อืม อ่ะ ข้ามขาวของเพื่อนพี่น้องกินกับตับไก่ อืม
กินข้าวกันยังได้เฮาตัวแรง เด้
รถเข็นมานั่งรถเข็นก็เลยจะทำกับข้าวให้กินนะ
ทำมาแล้วไม่มีอะไรจะกิน
หัวจิรอน
เด็ก
หนูก็ทำเหมือนกัน
เด้
เด็กน้อยฮะ
นี่นะคะ
หายุ่งมาขวนนะปะ
นุ่ม
เนยกับไข่นั่นเด้เนย ตัวนี้ในอันน่ะอัน ย้ำย้ำแล้วก็มากิน
โอเค
พร้อมแล้วไป อืมกินกับเสี่ยว กับเพื่อนรัก
ไหนวะอยู่ไหนล่ะ
อยู่ในไม้หีบอ่ะแม่น้ำย่างให้อยู่
เหาะวาง
พอหน่อยกินกับตับไก่ก็แล้วแล้วขน่อย
พัดลมเหมือนอ่ะ
สิป้อนเพิ่นสามมื้อแล้วพี่น้องตอนเช้าก็น้อยหนึงแล้วก็ตอนแลงก็บ่หลายปานใด ตอนเที่ยงก็ครึ่งถ้วยแต่ว่าเป็นข้าว บดใส่ผักใส่ตับแล้วก็ใส่
ยังยัง
เอาไป
ยังยัง
เออ
แครอท
ยังเกาะ
ฟักทองอันประมาณนั้นแหละพี่น้อง
ไปไปไป
ให้เพิ่นกิน
กินกิน ทำแล้ว เดี๋ยวยุ่งมาก
กินแล้วก็สิพาเพิ่นเข้าในเรือนแหละ มันคอยก็ หาหน่อไม้บ่ได้กันนะ
เออปินอีกสักก่อน
แล้วก็
กินกินกิน
มีใบประกอบก็ห่อแจ่วปลาแดกกิน พอ กินง่ายอยู่ง่ายยามแลง โดย อืม ได้ได้กินไปแล้วก็บ่ค่อยงอแงปานใด อ่ะ มัม อืมแซ่บบ่ แซ่บสิปลาลึกก็แซ่บบ่ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย อยู่กันสี่ห้าคนมื้อนี้ก็
แบบี้แบบี้แบ จะเป็นเอื่อยเป็นหนอน ไรค่ะเป็นแม่ แม่ให้หนูทำนะ ทำข้าวผัด
ของเล่นน้องๆ
ข้าวผัด
ของเล่นน้องเป็นของเล่นของพี่ๆ เออนะคะ <laughs> นะจ๊ะพี่น้อง พอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อ ขอบคุณหลายๆบ๊ายบายป่าลุงสำบายดี
บ๊ายบาย
พอกันใหม่